เวิร์กช็อปสร้างภาพแบบฟิล์ม X ray ในขั้นตอนแรกก็ให้คุณเปิดภาพที่ต้องการขึ้นมา ต่อไปก็ให้เลือกคำสั่งฟิลเตอร์ เลือก Artistic และเลือก Neon Glow ค่ะ จากนั้นก็เลือกปรับค่าต่างๆ โดยปรับค่า Glow Size ให้เป็น 0 ปรับค่า Glow Brightness ให้เป็น 25 และเลือก Glow Color ให้เป็นสีดำค่ะ คลิกโอเค ขั้นตอนต่อไปให้คุณกดปุ่ม Ctrl L เพื่อเปิด Dialog Box Level แล้วปรับค่า Input เลือกปรับค่า Input ตัวสุดท้ายให้น้อยลงค่ะ โดยอาจจะใส่ค่าลงไปหรือว่าจะทำการเลื่อน slide bar ก็ได้ ซึ่งการทำเช่นนี้ก็จะทำให้ภาพสว่างขึ้นค่ะ เมื่อเลือกได้ตามต้องการแล้วก็คลิกโอเค เพียงเท่านี้ ภาพถ่ายธรรมดาของเราก็จะกลายเป็นภาพแบบฟิล์ม X ray ค่ะ